เผยข้อมูลสมาชิก BLACKPINK คนไหนรวยที่สุด คลิปนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆของสี่สาว BLACKPINK มาอัปเดตกันเช่นเคยค่ะ ไม่ว่าเราจะพูดถึงยุคไหนเพลงป๊อปก็เป็นแนวเพลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ครองชาร์ตมาโดยตลอด และก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่สหรัฐเคยมีฉากเพลงป๊อปร่วมกับศิลปินอย่าง Britney Spears, NSYNC และ Christina Aguilera แต่ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาการแสดงในต่างประเทศเริ่มครอบงำวงการเพลงป๊อปเนื่องจากมีศิลปินต่างชาติจำนวนมากขึ้นที่ประสบความสำเร็จในดนตรีกระแสหลักปัจจุบันค่ะ แม้แต่ในแง่ของความบันเทิงก็ไม่มีใครแสดงเพลงป๊อปได้เท่ากับศิลปินเกาหลีแล้วค่ะ และเพลงป๊อปของเกาหลีหรือ K-POP ได้ค่อยๆ สร้างแรงดึงดูดตั้งแต่สมัยของกังนัมสไตล์และตอนนี้ได้กลายเป็นแนวเพลงที่ร่ำรวยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ซึ่งวง BLACKPINK ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากค่ะ และสมาชิกของสี่สาว BLACKPINK ไม่ว่าจะเป็นลิซ่า เจนนี่ โรเซ่ และจีซู ได้สร้างผลกระทบอย่างมากต่อเพลงป๊อปในช่วงเวลาที่พวกเขาอยู่ในวงการนี้ตั้งแต่ปี 2016 ค่ะ ซึ่ง BLACKPINK ได้ออกอัลบั้มสตูดิโอ 2 อัลบั้ม อัลบั้มแสดงสด 4 อัลบั้ม แล้วก็ยังมีภาพยนตร์ BLACKPINK ของตัวเองด้วย และตอนนี้พวกเธอก็เป็นศิลปินชาวเกาหลีที่ติดอันดับสูงสุดใน Billboard Hot 100 ซึ่งได้สร้างสถิติโลกกินเนส 2 รายการ และมีมูลค่าสุทธิมหาศาล ซึ่งวง BLACKPINK ก็ได้แซงหน้าคู่แข่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขาอย่าง BTS ในมูลค่าสุทธิทั้งหมด ซึ่งหมายความว่าสี่สาว BLACKPINK แต่ละคนค่อนข้างรวย แต่ในบรรดาสาวๆเองสมาชิก BLACKPINK คนไหนที่รวยที่สุด และถึงแม้ว่ามันอาจจะดูราวกับว่า BLACKPINK เพิ่งก้าวเข้าสู่วงการเพลง K-POP แต่จริงๆ แล้วทั้งสี่สาวนั้นได้เข้าสู่วงการ K-POP มากกว่าทศวรรษแล้วค่ะ ซึ่งครั้งแรกก่อตั้งขึ้นในปี 2010 ภายใต้ค่ายเพลงเกาหลีอย่าง YG Entertainment ในช่วง 6 ปีข้างหน้าสาวๆ ได้ฝึกฝนและอัดเพลงก่อนที่จะเปิดตัวโปรเจกต์แรกของพวกเขา Square One ในปี 2016 ตั้งแต่นั้นมาวงก็ประสบความสำเร็จอย่างมากในเอเชีย และตอนนี้ก็กลายเป็นวง K-POP ที่โด่งดังที่สุดในเอเชียค่ะ และโดยรวมแล้วทั้งกลุ่มมีมูลค่าถึง 40-45 ล้านดอลลาร์ตามข้อมูลของ The Things แต่เช่นเดียวกันกับ Justin Timberlake จาก NSYNC และ Omarion จาก B2K มักมีสมาชิกคนหนึ่งที่เคลื่อนไหวมากกว่าเพื่อนร่วมวงเสมอ และด้วยความสำเร็จทั้งหมดที่กลุ่มประสบมาแฟนๆ สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะว่าสมาชิกคนใดทำเงินได้มากที่สุด ซึ่งเราก็เคยเห็นกันมาแล้วเมื่อกลุ่มเพลงป๊อปยอดนิยมได้แยกทางกันชั่วครู่เพื่อทำงานเป็นรายโปรเจกต์และออกอัลบั้มเดี่ยว ซึ่งสมาชิกของ BLACKPINK ก็ไม่ต่างกันค่ะ เพราะพวกเขาเกือบทุกคนได้ออกอัลบั้มเดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยวเกือบทุกคนแล้ว ซึ่งน้องลิซ่าก็เป็นสมาชิก BLACKPINK คนล่าสุด ที่เปิดตัวโปรเจกต์เดี่ยวครั้งแรกของเธอคือ Lalisa ซึ่งขายได้เกือบล้านก๊อปปี้ในสัปดาห์แรกของปีที่แล้วค่ะ และในช่วงท้ายของการออกอัลบั้มลิซ่ามีมูลค่ามากกว่า 13 ล้านดอลลาร์ มากกว่ามูลค่าสุทธิ 10 ล้านดอลลาร์ของเจนนี่ จีซู และโรเซ่ 3 ล้านดอลลาร์ค่ะ และตามรายงานของ Capital FM ลิซ่ายังได้สะสมความมั่งคั่งของเธอ ผ่านการทำงานของเธอในฐานะทูตของแบรนด์แฟชั่นสุดหรูอย่าง Prada และ Celine ค่ะ และในตอนนี้น้องลิซ่าก็ขึ้นแท่นเป็นสมาชิกที่ร่ำรวยที่สุดของ BLACKPINK ซึ่งไม่ว่าเธอจะหยิบจับหรือทำอะไรก็กลายเป็นกระแสได้อย่างง่ายดายซึ่งก็เหมาะสมในการเป็นผู้ทรงอิทธิพลของโลกจริง ๆ ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ